สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตอาหารเสริมวิตามินซีไบโอซีพลัส ของ Nutrilite by Amway นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะให้แก้วเนี่ยแทนร่างกายของคน ผมก็จะเติมน้ำลงไปแทนของเหลวที่อยู่ในร่างกายของคนนะครับ ค่อยๆเติมนะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้สีแดงสีผสมอาหารเนี่ยแทนสีของเลือดนะครับ เพื่อให้สมจริงครับผมเติมสีแดงลงไป จากนั้นผมก็จะใช้ข้าวสารนะครับ แทนเซลล์ที่อยู่ในร่างกายมนุษย์นะครับ ผมก็จะเติมข้าวสารลงไปในแก้วครับ จะเปรียบเทียบว่าเมื่อเซลล์ของเราเป็นเซลล์ที่สะอาดยังไม่ถูกสารอนุมูลอิสระทำลาย ก็จะให้เซลล์ที่เป็นสีแดงเป็นเซลล์ที่สะอาดนะครับ เดี๋ยวผมจะตักให้ดูนะครับ คนๆก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าข้าวสารเป็นสีแดงคือเซลล์แทนเซลล์ที่สะอาดนะครับ จากนั้น เราใช้ชีวิตประจำวันนะครับ เราก็ต้องเจอ อนุมูลอิสระทำลายจากสภาวะอากาศแสงแดดแล้วก็อาหารการกินนะครับ ใช้ทิงเจอร์ไอโอดีนแทนอนุมูลอิสระนะครับ อนุมูลอิสระก็จะเข้าสู่ร่างกายไปทำร้ายร่างกายเราดูนะครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อ อนุมูลอิสระเข้าไปทำร้ายร่างกายของเรา ร่างกายของเราหรือเซลล์ของเราจะค่อยๆเริ่มดำนะครับ นี่หมายความว่าเริ่มถูกทำลายแล้วนะครับ เติมลงไปอีกครับ แล้วผมจะดู จะคนนะครับ คนก่อน มารอดูเซลล์นะครับ ว่าเซลล์จะเป็นสีอะไรนะครับ มาดูนะครับ เมื่อเซลล์ถูกทำลายปุ๊บ เห็นไหมครับ เซลล์เราจะเป็นสีดำ ดำมากด้วยนะครับ แล้วคราวนี้ผมจะดูแลด้วยการใช้ไบโอซีพลัสนะครับ ซึ่งผมบดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปก่อนนะครับ คราวนี้ผมจะค่อยๆคนนะครับ ค่อยๆคนให้ ขอดูนะครับ เลือด ขอดูเลือดนะครับ จากสีดำ ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วครับ ครับ ค่อยๆ คล้ายๆกับว่าต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ มาดูเซลล์นะครับ เซลล์ เมื่อถูกอนุมูลอิสระทำลายแล้วเรามาใช้ไบโอซีพลัสในการดูแลนะครับ มาดูกันครับว่าเซลล์เราจะเป็นยังไง เซลล์เราก็จะกลับมาเป็นสีแดงเหมือนเดิมนั่นหมายความว่าเซลล์ของเราถูก ไบโอซีพลัสดูแลดีท็อกออกไปครับ อนุมูลอิสระก็หายไปนะครับ แต่ชีวิตประจำวันของเราก็ต้องเจออนุมูลอิสระเป็นประจำทุกวันนะครับ ผมก็จะใส่ อนุมูลอิสระลงไปเพิ่มนะครับ เป็น เห็นไหมครับว่าอนุมูลอิสระเข้าสู่ร่างกายปุ๊บ มันก็จะทำลายร่างกายครับ แต่ร่างกายเรามีภูมิต้านทานที่เกิดจากไบโอซีพลัสนะครับ เห็นไหมครับว่า อนุมูลอิสระไม่สามารถทำอะไรเราได้เลย ชั่วโมงที่ 1 ผ่านไปแล้ว ชั่วโมงที่ 2 ที่ 3 เราก็ถูกทำลายอีกนะครับ เห็นไหมครับ ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย จนครบ 8 ชั่วโมงนะครับ มันไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยนะครับ มาดูครับ มาดูเซลล์นะครับว่าเซลล์จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมตักเซลล์ขึ้นมาให้ดูก่อน นี่ก็ยังสีแดงอยู่เหมือนเดิมไบโอซีพลัสของเรานะครับ ปกป้องยาวนานถึง 8 ชั่วโมงนะครับ 1 เม็ดตก 15 บาทนะครับ ปกป้องยาวนาน 8 ชั่วโมง ก็ตกชั่วโมงละ 2 บาท เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากครับ ในการดูแลตัวเองชั่วโมงละ 2 บาทนะครับ ประโยชน์ของวิตามินซีก็มีต่อต้านอนุมูลอิสระ เสริมสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรงครับ ต่อต้านการเป็นหวัดง่าย แล้วก็ลดอาการโรคเรื้อรัง เป็นส่วนช่วยในการเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังนะครับ เห็นแบบนี้แล้วก็น่ากินน่าใช้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ